เรื่องของพลุและดอกไม้ไฟยังห้ามจำหน่ายอยู่นะคะ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงห้ามจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ ป้องกันความเดือดร้อนและกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่อาจจะฉวยโอกาสมาสร้างสถานการณ์ได้ค่ะ ตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสพบปะร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะ เดินสายประชาสัมพันธ์และกำชับผู้ประกอบการ ห้ามซื้อขายเล่นพลุประทัดดอกไม้เพลิงทุกชนิดในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ เพราะอาจจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีใช้จังหวะนี้สร้างสถานการณ์รุนแรง หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับค่ะ
แต่เรื่องเกี่ยวกับประทัดดอกไม้เพลิงเนี่ยก็เป็นเรื่องของเป็นนโยบายของรัฐบาลเรื่องเกี่ยวกับการห้ามจำหน่ายเนื่องจากว่ามีผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการก่อความเดือดร้อนรำคาญ ชีวิตทรัพย์สิน เรื่องเกิดอาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้พวกนี้ครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน4มุมเมืองที่ตัวเมืองจังหวัดยะลา มีการตรวจสอบรถยนต์รถจักรยานยนต์และบุคคลอย่างเข้มงวดป้องกันเหตุรุนแรง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นก่อนถึงวันงานลอยกระทง ซึ่งจะจัดขึ้นที่สันเขื่อนสวนศรีเมืองยะลาค่ะ ขึ้นเหนือไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงตรวจสอบร้านจำหน่ายประทัดพลุและดอกไม้ไฟ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลยี่เป็งหรือลอยกระทง โดยผู้ว่าเชียงใหม่ห้ามประชาชนใน 6 อำเภอที่อยู่ในเขตรัศมีทางขึ้นลงของเครื่องบิน ข้างละ 4.6 กิโลเมตร ยาว 18.5 กิโลเมตรงดจุดและปล่อยโคมเด็ดขาดนะคะ ในช่วงวันที่ 8 และ 9 พฤศจิกายนเนี่ยห้ามเลย เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่ออากาศยานได้ล่าสุดสายการบินต่างๆก็ปรับเปลี่ยนเวลาการบินในช่วง 2 วันนี้ก็คือ 8-9 พฤศจิกายนจำนวน 69 เที่ยวบิน คิดเป็น31%ของเที่ยวบินทั้งหมดนะคะ ซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นางพรเพชรเขมวิรัตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านจำหน่ายพลุประทัดและดอกไม้ไฟเช่นเดียวกันนะคะ ประชาสัมพันธ์เลยให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็ย้ำให้ผู้จัดงานและเจ้าของสถานที่ห้ามจำหน่ายพลุประทัดและตรวจสอบความแข็งแรงของอุปกรณ์ที่ใช้ในงานลอยกระทง โดยจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้มาร่วมงานด้วยค่ะ